สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีนำเรื่องดีๆมาฝากพี่น้องทุกคนค่ะนะ สิ่งนี้อาจจะนำความเจริญมาฝากพี่น้อง ชาวอีสาน ชาวจังหวัดอุดรธานี หรือพื้นที่ใกล้เคียงก็ได้ หรือพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยก็ได้นะอ่าสำหรับเรื่องเหมืองแร่โพแทสค่ะทุกคนค่ะที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี หลังจากครม.เคาะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะนะ จากที่ประชุมที่ผ่านมาเมื่อเมื่อวันก่อนนี้เองค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงมามีขอฝากช่องน้อยๆของมามีด้วยนะหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามีด้วยนะคะอ่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมามีเนาะ มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การประชุมครม.นะคะ คณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุด ไฟเขียวอนุมัติโครงการเหมืองแร่โพแทสจังหวัดอุดรนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ บริษัทเอเชียแปซิฟิกโพแทสคอร์ปอเรชั่นได้รับสิทธิสำรวจแร่โพแทสไปเรียบร้อย และยื่นขอประทานบัตร จนนำมาสู่การเสนอครม.เห็นชอบ และกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมออกประทานบัตรให้เอกชนแล้วค่ะทุกคน นับเป็นการเริ่มต้นเหมืองแร่อย่างเป็นทางการนะคะทุกคนเนาะ ซึ่งโครงการใหญ่เนี้ยจะบอกว่ามูลค่าสูงสุดนะ อยู่ที่ สามจุดหก หมื่นล้านบาทเลยนะทุกคน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเราอย่างไรต่อดูต่อไปค่ะทุกคนนะ สำหรับโครงการเหมืองแร่โพแทสจังหวัดอุดรนั้น ถือเป็นเหมืองแร่ขนาดใหญ่นะ พื้นที่ใต้ดิน เหมืองใต้ดินเนี่ยประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบหก ไร่เลยนะ และพื้นที่บนดินเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ ซึ่งเหมืองดังกล่าวนี้มีแผนผลิต สอง ล้าน ตันต่อปีค่ะทุกคน โดยประเมินว่า จะมีปริมาณการผลิตอายุโครงการอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนะ ประมาณ สามสิบสามจุดหกเจ็ด ล้านตันนะคะทุกคน โดยมีการดำเนินงานตามขั้นตอนนะอย่างละเอียดเลย ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้แจ้งรายละเอียดสรุปไว้ดังนี้ค่ะทุกคนนะ หนึ่ง รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบนะคะต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ อี ไอ เอ มีมาตรการป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมเช่น การควบคุมวิธีการทำเหมืองให้มีความมั่นคงแข็งแรงไม่ให้เกิดการทรุดตัวอ่าอะไรต่างๆประมาณนี้นะ แล้วก็โครงสร้างที่อยู่บนดินเนี่ยนะมาตรการการกรองเกลือ ฝุ่นเกลือและน้ำเค็มของโครงการต่างๆเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้ ต่อไปสอง การประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นะคะ เอส อี เอ ทางตัวแทนกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะมีการพัฒนาโครงการทำเหมืองบางพื้นที่อย่างมีเงื่อนไข กล่าวคือมีมาตรการเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน อืม นะคะ คือดีเนาะ มีการจัดสรรค่าภาคเหมืองแร่ มาใช้ในการพัฒนาชุมชนอย่างเหมาะสม อ่า นะคะ ทุกคน และผู้รับผลกระทบจะต้องได้รับค่าชดเชยที่เหมาะสมด้วยนะอืม อันนี้คือข้อสองเนาะ ต่อมาข้อที่สาม การรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ โดยล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีประชาชนเข้าร่วมประมาณ สองพัน คน มีผู้ไม่เห็นด้วยนะ ประมาณ หนึ่งร้อย คน แต่ไม่ได้เป็นการลงมติจึงไม่มีผลต่อการพิจารณาดำเนินโครงการเนาะ อ่า เมื่อปีต่อมาเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คณะกรรมการกำหนดค่าทดแทน ได้พิจารณากำหนด รอบวงเงินค่าทดแทนกรณีมีการทำเหมืองใต้ดินให้แก่เจ้าของที่ดิน อ่า วงเงินรวม หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งบริษัทเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะ อืม คือดีเนาะทุกคนนะ เป็นเรื่องดีๆเลยนะ พี่น้องภาคอีสานเราเนี่ย ถ้ามีโครงการอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนเนาะ อย่างน้อยก็มีแรงงานเกิดขึ้นแหละนะ การหางานต่างๆ พี่น้องก็จะนะ จากที่เคยตกงานหรืออะไรอาจจะมีงานก็ได้เนาะ ว่าไหมนะ มองบวกไว้เนาะทุกคนนะ ทั้งนี้ในพื้นที่เหมืองแร่โพแทสของบริษัทเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ได้สำรวจแล้วมีจำนวนสี่แปลงค่ะทุกคนนะ อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ จังหวัดอุดรธานีเนาะ หากเหมืองแร่โพแทสเนี่ยเปิดดำเนินการได้คาดการณ์นะทุกคนนะ ว่าจะสามารถสกัดโพแทสเซียมคลอไรด์ได้ประมาณ สอง ล้านตันต่อปีอุ้ยไม่ได้น้อยๆเลยนะ และจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าโพแทสเพื่อใช้ผลิตปุ๋ย เออ เห็นไหมทุกคนคะ การผลิตปุ๋ยเนี่ย มันจะมีแร่ธาตุที่สำคัญหลายๆเนาะ หลายๆตัวที่เป็นตัวแม่ในการทำปุ๋ยเนี่ย อย่างเช่นแร่โพแทสเนี่ยนะคะ อืม เราก็จะได้ลดการนำเข้าไงทุกคนนะ จากต่างประเทศ เพราะปัจจุบันเนี่ยการนำเข้าแร่โพแทสเนี่ยประมาณ แปดแสน ตันต่อปีอะทุกคน ดูสิ เข้ามาไม่น้อยนะเกือบล้านเลยนะ มีมูลค่านำเข้าสูงถึง เจ็ดพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท อืม ทุกคนไม่ได้น้อยเลยนะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันว่าหลังโครงการเหมืองแร่โพแทสจังหวัดอุดรได้ผ่านการเห็นชอบครม.แล้ว ขั้นต่อไปก็จะเร่งออกประทานบัตร ซึ่งภาคเอกชนก็อยากจะทำให้เร็วนะ เออ ดำเนินการให้มันเร็วนั่นแหละทุกคนนะ คาดว่าเร็วที่สุดเนี่ยภายในหกเดือนเลยแหละนะ หกเดือนเนี้ยนะ นับจากเนี้ย หรือหนึ่งปีก็คงเริ่มดำเนินการได้ทุกคนนะ อยู่ที่หกเดือนเนาะ ภายในหกเดือนถึงหนึ่งปีนะทุกคน อ่า นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเรื่องราวดีๆแบบเนี้ยนะคะทุกคนอยากให้มีอยากให้เกิดขึ้นนะอันนี้จากใจของชาวนาคนนี้นะอ่าเพราะว่าเห็นการนำเข้าปุ๋ยการนำเข้าสารตั้งต้นที่ทำปุ๋ยแต่ละทีแต่ละปีเนี่ยเราเราใช้เยอะอ่ะเออถ้าเรามีขึ้นมาสักอย่างอย่างเงี้ยมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นแหละนะที่มามีมองเห็นเนาะอืมยังไงนะคะวันนี้มามีก็ได้นำเสนอข้อมูลดีๆนี้นะคะจากฐานเศรษฐกิจไทยทุกคนค่ะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆนี้อย่างสูงเลยเนาะทุกคนสำหรับวันนี้มามีก็นำเสนอจบลงไปทุกคนมีความคิดเห็นยังไงร่วมกันคอมเมนต์ได้นะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนคอมเมนต์กันได้เนาะอ่าแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบาย